ใครสงสัยจริงไหมเอ ศุภชัยแต่งรูปจนสวย มาฟังคำตอบได้จากแอฟทักษอร ช่วงหลังๆมานี้หากใครติดตามอินสตาแกรมของนักปั้นมือทอง และผู้จัดละครวิกหมอชิต อย่างเอ ศุภชัย จะสังเกตเห็นว่าเจ้าตัวมีรูปร่างผอมเพรียวขึ้นเยอะมาก ซึ่งเจ้าตัวเผยว่าหันมาดูแลสุขภาพอย่างจริงจัง จนน้ำหนักลดลงไปถึง สิบห้า กิโล ส่วนเคล็ดลับก็คือไม่ทานอะไร กินแต่โปรตีนวันละมื้อ และตีแบดวันละ สาม ชั่วโมง แต่ถึงพี่เอจะการันตีขนาดนี้ว่าความผอมเพรียวที่เห็นคือของจริงไม่จกตา แต่หลายๆคนก็ไม่ค่อยเชื่อสักเท่าไหร่ ยังคงแซะว่าพี่เอผอม เพราะแอปพลิเคชันมากกว่า ล่าสุดเจ้าตัวไปร่วมงานแต่งของจักรจันทร์อคัมย์สิริ และแฟนหนุ่มเควัฒนา เลยทำให้ใครหลายๆคนเห็นหุ่นที่เปลี่ยนไปจริงๆ รวมถึงนางเอกสาวแอฟทักษอรที่ขอช่วยคอนเฟิร์มเลยว่าอยากจะถ่ายให้เห็นทั้งตัว พี่เอบอกว่าได้เลยค่ะ พี่แอฟจะได้พูดในรายการว่าผอมแล้วจริงๆไม่อิงนิยาย ส่วนแอฟก็คอนเฟิร์มอีกเสียงว่าผอมจริงค่ะ ขอขอบคุณภาพเอ ศุภชัยแอฟทักษอรภาพและแหล่งข้อมูลข่าว ทีมงานที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ